สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาชมสวนของหลานสาวอยู่บางติฟูนะคะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกผักแบบผสมผสาน ปลูกผักคู่อย่าง เอาไว้กินในเฮือน เอาไว้แบ่งปัน คันมีคนซื้อก็ขาย เพราะว่าเพิ่นปลูกหลายอีหลีค่ะ เพราะว่ากว้างขวางหลาย มีหมดคู่อย่าง หมากแตงนะคะ นี่ดอกไม้ก็มี มะเขือเครือน้อย
อันนี้ก็คือเจ้าของสวนนะคะ โตน้อยๆ หักแข็งแรง ปลูกผักปลูกหญ้าเก่งขนาดเลยค่ะ
หมากพริกนะคะ เบิ่งหมากพริกก็งามๆ ดก กะเพราเนี่ย
เดี๋ยวเก็บแล้วให้เขาไปอัน
นี้ดอก ผักหอมป้อม อันนี้บ่จักว่าแม่นหยัง อันนี้ เพิ่นยุ่งก็เลยบ่ได้ถามเพิ่น ว่านหางจระเข้เพิ่นก็เลี้ยงหลาย มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่ ผักแพวนะคะ บ้านเฮาเอิ้นผักแป้นนะคะ ผักอีตู่กับผัก กับบีท อันนี้ก็บีท นะ หลานสาวเด้ คุยเก่ง มะเขือเครือกะหน่วยบักใหญ่บักใหญ่แล้ว งาม ยังบ่สุกอยู่ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ย เศษไม้ เศษผัก เศษตอก เศษพิสังที่นี่กินแล้วนี่ กาบไข่กาบหยังนี่ เพิ่นก็เอามารวมกันไว้อยู่นี่ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เนี่ย ผักหญ้าที่มันอยู่ในสวนที่บ่ใช้บ่หยังก็เอามาไว้ อันนี้ก็หมากแตง อาจสิเป็นฮันนี่ดิว อันนี้ก็ผักโหระพาเอาไว้เอาแนวนะคะ ซุกินี ซุกินีก็เก็บได้คู่มื้อ ซุกินีเพิ่นก็ปลูกหลายอยู่เด้อ ปลูกเป็นแถวไปทางพุ้นนะคะ แล้วก็หมากถั่วนะคะ ข้างๆ นั่นก็คือเป็นหมากถั่ว ปลูกสลับกันไป มะเขือนะคะ หมากพริก มะเขือเครือ อันนี้หมากแตงขาว อันนี้ก็โหระพา อีกวางที่ปลูกใหม่อันนี้
ถ้ามันเป็นประมาณมันขึ้นที่นิ้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงที่นิ้วคุณยายต้องบีบ
กะหล่ำปี เพิ่นก็ปลูกสี่ห้าหัว คืออยากกินหยังได้กินหมดน่ะในสวนน่ะ บ่ต้องซื้อเลย ผักหญ้าก็เข้าไปอยากได้หยังก็มีคู่อย่าง อันนี้บ่จักว่าหมากหยังอันนี้ ลาวปลูกหมดทั้งผักไทยทั้งผักฝรั่ง อันนี้หมากบวบนะคะ หมากบวบก็กำลังพอดีแกง
ที่อันนั้นน่ะ
หมากถั่ว มีทั้งหมากถั่วขาวก่ำ มีทั้งหมากถั่วเขียว หมากถั่วฝักยาว หมากถั่วฝักสั้น หมากถั่ว เพิ่นมีหมดคู่หมากถั่ว อันนี้ผักหยังล่ะ ผักสีม่วง อันของคนเวียดนามนี่กินหอมๆ นี่ กินกับลาบกับหยังก็แซ่บ อันนี้ก็ผัก คนอีสานเอิ้นผักแป้น ผักกุยช่ายก็ นี่ค่ะ เพิ่นก็ปลูกผักกุยช่าย ปลูกผักแป้นเป็นแถวไปในอันตามฮั้วเพิ่นเนี่ย อันยังใหม่ๆ งามๆ เลยค่ะ ยังใบเขียวงามอันเนี้ย นี่ค่ะ สวนเพิ่นก็กว้างไปหมดจั่งซี้แหละ หมากอึนะคะ กำลังเป็น อันนี้ก็หมากถั่วอีก โอ้ หมากอึก็หลายหน่วยอยู่ อันนี้หมากฟักเขียวนะคะ หมากฟักเขียวเพิ่นก็หลายหน่วยเติบอยู่ ขอบคุณวาดกับแจ๊บหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ให้มาเบิ่งสวน ที่ให้เอามาให้คนเบิ่ง มีแต่แนวงามๆ ขอบอกขอบใจหลายๆ อันสุดท้ายก็สิเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้เพิ่นก็ปลูกไว้เบิ่ง ไว้ให้มันสวยงามคือกัน โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ